อีกหน่อยไปอยู่เมืองนอกเขา อีกหน่อยก็ไม่อยู่เมืองไทยแล้ว ชีวิตในอนาคตอยู่เมืองนอกครับ ย้ายไปอยู่ไกลเลยคนเนี้ย เห็นเส้นลายมือแล้ว ไม่อยู่หรอกเมืองไทย คอยดู
ไปดังเมืองนอก
ใช่อีกหน่อยก็โกอินเตอร์ครับคนนี้
เราจะไม่ได้ตามนะป้า
ได้ตามสิแล้วก็ตามไปสิ อยู่ไหนเราก็ตามแบบเนี้ย
ตอนนั้นถือไม้เท้าแล้วมึง
น้องไบร์ทชีวิตรุ่งเรืองตอน30 นี่เขาจะดังสุดๆตอน30กว่า
ถือไม้เท้าไว้
ไม่รู้เรายังอยู่
เก๋ให้ทำมา
เรียกออกมา
เรียกออกมา ต้องอยู่
มันอยู่ไม่ถึงแล้ว
มาให้ไป ถ่ายรูปคู่ ถ่ายรูปคู่คน ตุ๊กตาเอามาด้วย
มาไม่ถึง
ถ่ายรูปกันพี่เขาบอก
เดี๋ยวของให้พี่บิ๊กหน่อย
พี่บิ๊กมาหน่อย
ยังไงอ่ะ นี่เหรอ
ต้องพิงเสาด้วย
มือนี่มันถือ iPad อยู่
ฟังนี่ด้วยดิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่นแหละ หันมาใหม่รูปด้วย
พี่เลียงพี่เลียงพี่เลียงในกระเป๋านี่ครับมี USB ไหม
ไม่ต้องแล้วไปแล้วแล้วไหนน้อง อะไรบอกมาไม่ได้อะ ญาติไปต่างประเทศ
ญาติไปต่างประเทศ แต่พี่บอกว่าวันนั้นมา
ติดตามยุโรป
รับไปส่งเขาต่างประเทศ
CF
ไหนคะ
ทำไมสีแกมันชัดจังวะโน้ตสองอะไรที่เป็นโน้ตสองทำไมตั้งกล้องไม่เห็นชัดเลย
จริงปะ
อ๋อยิงผ่านจากวิดีโอ ถ้าเป็นกล้องข้างหน้ามัน
ก็ประมาณนี้นะ
ทำไมของพี่รู้สึกสีมันเหมือนกัน
เพราะว่าไอ้นี่แบบตัว
ได้ไหมได้ไหม
อ๋อ
ของหนูไม่ได้ติดเหรอ
ติดแต่เป็นแบบว่าใสอะค่ะ
ใสนะ แล้วตั้งอะไรตั้งยังไม่ตั้งอะไร
เดี๋ยวไปแล้วนะครับ
โชคดีลูกทั้งสองคน
ขอบคุณมากครับอุตส่าห์มารับนะครับ
รักใครรักใคร
ขึ้นเงินเดือนให้
รักใคร
รักพี่ด้วย
เป็นเงินเดือนให้
ไลฟ์ไว้
รักบิ๊กด้วย นี่ไป
บาย